ที่มาของคำว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้ามีการเสื่อมสภาพตามการใช้งานนะครับ เคสนี้ก็ เริ่มจากการหลวมนะครับ แล้วก็ละลาย นะครับ ละลายเห็นไหมครับ มันจะร้อน มันจะไหม้ นะครับ ทุกอย่างนะครับมีการเสื่อมสภาพนะครับ เราอยู่บ้านก็สังเกตนิดนึงนะ ตรงไหนมีกลิ่นนะครับ ตรงไหน เริ่มร้อนนะครับ ใช้ไปนานๆมันก็หลวมได้ มันก็ร้อนได้ เป็นเรื่องปกตินะครับ ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มัน ร้อนจนละลายนะครับ ในที่สุด ตัวนี้วันนี้ก็ผมมาล้างแอร์นะครับ ก็เลยแก้ไขให้ลูกค้าเล็กน้อยนะครับ เบื้องต้นก่อนนะ